โอ้มาอย่างนี้ นี่โอ้ perfect พอดี power cat เท่ๆเอาหมัดกลับคืนไป นี่ดูชาร์จสวน เป็นเลเซอร์กลับมาสวนเหมือนเดิมเฮ้ย missile จังหวะนี้ไม่พ้นแน่เลย เพื่อโดนโอ้ไปนี้ขอให้ลูกทันเออลูกทันอยู่ รอดไปแต่งเลเซอร์ทุกคนหลบได้ โอเค วิ่งใส่เลย เพิ่มไปที่หน่อย มาครับ สำหรับการสุ่ม Quest SOS นะครับ ผมก็มาคนเดียวแล้วก็ตั้ง SOS Auto ไว้นะครับ แล้วก็เลือกอเลซ่ามาเป็นคนหนึ่ง เผื่อไม่มีใครเข้ามามันก็จะ ให้ ทีม Support Hunter ตามเข้ามาเองครับ นี่ แล้วมาก็ ใส่หน้าเลย นี่หน้าเท่ๆมาแล้ว แต่จังหวะนี้โห มัน starboard มา ต้องโดดแบบซูเปอร์แมนแล้วกัน ต้องโดดมาใส่ซ้ำอีก กาดได้ครับวันนี้ โอ้โหกระทืบอีกแจ็คเกิลสวนไป วิ่งออกมาก่อน เอาแกเก็บดาบไม่ทัน โอ้เลเซอร์ ผลอยู่ เหมือนมีคนเข้ามาแล้วครับ งั้นโหล เฮ้ยน้ำแข็งหันไปกาด โอ้มาอย่างนี้นี่โอ้ perfect พอดี power cat เท่ๆ เอาหมัดกลับคืนไป นี่ดูชาร์จสวน เป็นเลเซอร์กลับมาสวนเหมือนเดิม ต้องเรียกมางัดแล้วเติมเลือดก่อน เตอร์บอม ไหน เรียกโอเมก้าน้อยออกมาเหรอ มาแล้ว rocket punch มาแล้ว ไม่เป็นไร มันจะไปสนใจคนอื่นแล้วก็มาสับขากัน missile มาอีกแล้วหลบก่อน ดอกหนึ่งดอกสอง โอเค เลเซอร์ผลพอดีเอานี่ <laughs> เนี่ยครับกระตุกไม่ได้ใส่ฟักพูบมานะ ต้องออกห่างๆเพื่อนหน่อย <laughs> ตัวกระตุกได้ หมัดไปแล้วนี่ชาร์จที่สองพอดี ไปยัง จะไปแล้วโอเคพอดี ตามไปเลยครับ เนี่ย buff เหมือน buff ให้เพื่อนด้วย buff ให้ตัวเองด้วย เนี่ยมันจะ Mustard Bomb ใส่คนที่มาถึงก่อนนะครับ เฮ้ย missile จังหวะนี้ไม่พ้นแน่เลย เพื่อโดนไปนี้ขอให้ลูกทันเออลูกทันอยู่ รอดไป หมัดไปแล้วหมัด มีคนใช้สกัดไปได้หมด สตาร์บอร์ดนี้หมุนขวานะวิ่งทางซ้ายเลย จับพื้น ทำไม เหมือนจะไม่มีแท้งนะครับไม่มีคนล่อไม่มีคนลาก ผมจะไปเน้นที่ หัวมันแทนให้มันสนใจ เรียกร้องความสนใจโอเมก้าหน่อย มาถอยหลังมางี้จิ้มตูดไปทีนึง นี่ 3,000 โอ้ยกระตุก <laughs> ตัดบอมออกไป ยังไม่สนใจ เรียกร้องต่อไปครับเอ้ยแจ็คเกิลหลบ กิ้งออกมาก่อนนะ อุ้ย เกือบไม่ทัน วิ่งมา ที่ขามันวิ่งสับซ้ายสับขวาไปงี้ เฮ้ยเลเซอร์ใหญ่ วาดรูปไปครับ นี่เปิดไปให้ไม่ทัน โดน สไลด์ แต่นิ่งไว้ก่อนครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนให้ตัวเองด้วย ปาดบอม โอเคได้รับการสนใจแล้ว ลากมาตรงที่มีกับดักนะครับ ลากมา เราได้รับความสนใจแล้วเดี๋ยวมันก็ตามเรามา เหมือนเพื่อนจะเปิดโลกได้ตรงนั้นพอดี ว่าไม่เป็นไรมาเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งกลับไป นี่จิ้มเลย เหมาะเข้าไป ระหว่างที่มัน กำลังสับสนเราก็มาเล็มขามาตัดเล็บต่อ แล้วก็ มันจะมีโล่ตรงนี้ มันจะหมดแล้วโอเคไม่เป็นไร <laughs> กลับไปดีที่เดิม กลับไปล่อให้เพื่อนตีได้โอ้โห เนาะเหมือนจะแข็งแต่ไม่แข็งครับเมื่อกี้ เฮ้ยเลเซอร์ใหญ่อีกแล้วอย่างนี้ขอท่าเท่ๆหน่อย เบิ่มเข้าไป สตาร์บอร์ดมันขวาครับมาข้างซ้าย ปึ๊บ กระทืบ โอ้ยโดด เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเปิดแผลได้โคตรโหด มันก็ให้ความสนใจมันต่อไป แต่เหมือน จะมีเพื่อนล่อมันต่อ มันก็สลับกันได้ครับ มันก็มา สับขาข้างหลัง ระหว่างที่เพื่อนให้ได้รับความสนใจตรงนั้น <laughs> เราก็มาเล่นตรงนี้ มีแผล ขอเปิดหน่อยนี่สกัดท่าได้ด้วย แต่เบิดมัฟจะหมด ไม่เป็นไรจังหวะนี้ตีก่อน เปิดแผลอีกแล้วแม่ง เงา ถูกไป เฮ้ยล็อกเก็ตมาอีกแล้ว มาป่าได้พอดี เฮ้ย missile นี่จังหวะนี้รอดไหม เอาเดี๋ยวเติมเลือดให้น่าจะกาดอยู่นะ ตาบอดข้างขวาหลบไม่ทันแล้วต้องโดดแล้ว <laughs> จังหวะนี้ เอาโอ้ไม่ทันแน่เลย กาดได้อยู่ มันจะไปแล้ว โอเคเดี๋ยวกลับไป เติมทรัพยากรกันนะครับ มันก็จะเปลี่ยนผ้าคลุมนะ ใส่ Rocksteady แทน
Guess I'm on guard duty.
เอาไว้ ตอนใช้กับเจ้า เซล่า แล้วก็เตรียมมาแล้วเตรียม วาดรูปเบล3มาแล้ว เดี๋ยว buff ก่อน มาแป๊บมาแป๊บ <laughs> เล่นไป <laughs> ทั้งซับทั้ง damage ครับ โอเคหาจังหวะก่อน เอ้ยสไลด์พอดีได้ละ ตรงนี้เหมือนมันจะดีดนะตอนนี้ เดี๋ยวต้องไป หาความสนใจแล้ว ต้องไปให้ความสนใจกับโอเมก้าแล้ว เหมือนมันจะดีดไปทั่วเลยตัวนี้ หมัดมานี่แทกไป ไอ้ตาบอดไม่ทัน ไม่เป็นไร ยังต่อลุกเติมเลือดได้ เติมให้เพื่อนด้วย เอากระตุก <laughs> เฮ้ยจะไล่ไป ออกมาได้อยู่โอเค มา สนใจเราหน่อยโอเมก้า สนใจหน่อย โอ้ยไม่ทันแน่เลย อีกดอกหนึ่งซ้ำโอเคเกือบ เลือดเหลือกีดหนึ่ง ไง ทีมก็เพิ่มให้กันอย่างดีครับ มามูโดนมาแล้วโดนลดเลือดมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรโดนแค่หนึ่งก็พอ จะโดนอีกซ้ำสองนะมันจะ ยาวครับ <laughs> งาไปแล้ว มันจะเรียกเฮซาร่าแล้วก็ไปชาร์จพลังงานแล้วตอนนี้ มันจะใส่ผ้าคลุมกัน เก็บมาเบิร์ดสปอตมา ทำท่า ตั้มอะไรเตรียมตั้งท่า เฮ้ยเอาพอดี มีดาบใหญ่ตรงนั้นก่อน ถ้ามาถึงเรานี่มันก็โดดเหมือนกันนะ เอาใส่ไป ตรงนี้พอดี location ดีติดพาราไป สวย แล้วก็ใส่ไม่ยั้งครับตอนนี้ ชักกระตุกไปชักกระตุกไป มันจะได้รับความสนใจ จากค้อนคุย เราก็ ตีมันต่อไป โอ้ยกระตุกไปอีกสวยงาม มันจะเป็นที่ธนูครับ ดาบใหญ่ <laughs> เหมือนเขาไม่ได้ใส่โฟกัสมาหรอก ไม่ชาร์จก่อนได้ตีทีหลัง โอ้ จะได้อย่างเนี้ย โอเค เปลี่ยนดาบกลับคืนกัน เฮ้ยแต่เหมือนจะหนาวแล้วตอนนี้เดี๋ยวกิน hot drink กัน โอเค รอเลย buff รอเลย นะ นี่โอ้เขาดึงมาสุดยอด เราก็เรียกร้องความสนใจจากโอเมก้าต่อไป แต่เหมือนพี่ค้อนเราก็เรียกร้องเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่สนใจ เราก็เลย ต้องเรียกร้อง มันช่วยกัน พอมันสนใจเราก็ มาจุดที่ สบายๆดีกว่าครับอันนี้อย่าลืมใช้นะ โล่นี้อยู่ยาวนานมาก สนใจแล้วก็มานี่เลย ไม่กล้ามานี่เร็ว เดี๋ยวมาลูกๆมาส่งลูกๆมาก่อน อีกแล้ว <laughs> ไม่ทันดู กำลัง จะเล่นกับเวก้าน้อยอยู่เมื่อกี้ ไม่เป็นไร เราอยู่ในโล่พลังงานแล้ว เราก็ตีแบบชิวๆไป โดยที่การได้รับความสนใจแล้วก็ให้เพื่อน แบ็คขึ้น มันจะออกไปถ้าออกไปนี่อาจจะโดนก็ได้นะครับอยู่วาดรูปอย่างนี้แหละ <laughs> มา ลดเลือดแล้วเรามีโล่ ไม่กลัว โอเค มันจะเปลี่ยนความสนใจ เอากลับมาสนใจเหมือนเดิม ไม่เป็นไรเรายังมีโล่อยู่ เอามันตรงนี้แหละ เปลี่ยนเฟสแล้วไปครับ เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนผ้าคลุมกันนะ ใส่ดีเลือดกันเอา save เอา save buff เตรียม buff เตรียม buff โอ้ย หนึ่งนิดนึงเอาตรงนี้มีพอดี ล่วงมาหมอหัวไปหนึ่งดอก เดี๋ยวตอนนี้พยายามขี่กันเอาไม่โดน <laughs> เอาใหม่อีกรอบ หน้าบอร์ดฝั่งซ้าย ไปเดี๋ยวเตรียม tackle เฮ้ยเอา <laughs> ไม่ทัน โอ้ย โดดซ้ำเหลือขีดหนึ่งยังรอด นี่ แสงเลเซอร์ทุกคนหลบได้โอเควิ่งใส่เลย เพิ่มไปที่หน่อย เข้ามา ขาตรงนี้ มาเรียกร้องความสนใจให้เพื่อนก่อน เหมือนที่ค้อนจะเรียกไม่ได้สักที <laughs> พลาด มัวแต่ดู ปืนไม่ใช่ปืนหมัด โอเคสนใจแล้ว มาเปลี่ยน location หน่อยมาตรงนี้ตรงนี้มี อุปกรณ์ เฮ้ยแต่เหมือนติดพาราพอดีแหละเฮ้ยสวยเลย ตรงนี้แหละ อืม อืม เฮ้ยโห มึนพอดีโอเมก้ามึนครับ <laughs> โดนค้อนทุบหัวไป สวยงามเลย นี่เฮ้ยเหมือนเป็นแผลด้วยเปิดหน่อยนี่ ได้โล่มาเล่นยาวๆนะตรงนี้ โอเค มันกลับมาสนใจเหมือนเดิม อะไร เราสลับไปสลับมานี่แหละ โอ้ยมีแผลไม่ใช่แผลจุดอ่อนเปิดอีกได้โล่มาเพิ่มอีกหนึ่งสุดยอด นี่ไง โอ้จะลดเลือดเหรอไม่ได้หรอก มันเรียกโอเมก้าน้อยมา นี่ ได้แผลที่ขาไปอีกหนึ่งครับ เราก็ ใส่หัวตรงนี้แหละหัวแตกครับ ก็จะลดเลือดโอ้โล่หมดแล้ว โอเค พื้นที่ใหม่ มีหมัดนั่นเหรอ ลายไปอุ้ยล้มครับ จังหวะนี้ตีตรงนี้แหละ ปึ๊บ ตุ้มโอ้ย โดนประวานเมื่อกี้ <laughs> เหมือนจะไม่โดนนะไม่เห็นตัวเลข โอเค ให้พี่ค้อนล่อไปเราก็มาใส่ขาต่อ เหมือนจะโกรธนะครับ โอ้ยตรงนี้3รอบ เลเซอร์หนึ่งครับวิ่งวนเอาครับ วิ่งไปจากมุมนี่แหละ <laughs> อยู่ในท้อง ที่จะอันตรายสุด เฮ้ย อุ้ยพี่ธนู ไปแล้ว อยู่ไกลไป มาแล้วนี่ไง อีกรอบหนึ่งเอ้ยไม่ทัน ตั้งสวนปึ๊บเฮ้ยไม่โดน <laughs> ถ้าโดนนี่เท่เลยตรงนี้คิดว่ามี <laughs> ไม่มี <laughs> ใช้ไปแล้ว โอ้มิสไซ มา โอเคเพื่อนหนอกได้หมดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโล่อะไรได้อยู่ โอเคขี่เลยเอ้าไม่คิดว่าจะขี่ได้ จะขี่ได้ตอนนี้นะแต่ ขี่ใช้ตั้งนานแล้ว เมื่อกี้เซฟไงรอให้มันยิงหมดก่อน เอ้ย เกิดแผลไหม ที่ตูดที่หัวไปในตูดแล้วหนึ่ง แล้วหัวอีกหนึ่งเปิดที่หัวนะมันจะได้โล่ด้วย ยืนเล่นกันยาวๆตรงนี้เลย นี่ปาดหัว เอาไป อย่างนี้แหละ โอ้มันดีดอะไรตอนนี้โอ้โห จะตายแล้วมันดีดเหรอ ออกห่างกันนะ อุ้ยกำลังบัฟอยู่ โอเคเหนื่อยแล้ว เอา ทักทายกันหน่อยเปิดแผล <laughs> ไม่ถึง <laughs> ขี้ดาบสั้นไปเลยเนี่ย มีเพื่อนเปิดอยู่ ไปทูชาร์จอีกดอก ไม่ได้สนใจแล้วปึ๊บงาเรียบร้อยครับ โอเค เมดรอบนี้ทำได้ไป 50,000 ก่อน โอเคทีมงานสุดยอด นี่สุ่มเอานะครับสุ่มเอาน่าจะ3 รอบ 4 รอบน่าจะเจอ ทีมประมาณนี้ <laughs> ไม่มีแทงด้วยนะครับสลับกันกับพี่คอน ทักทายตรงสติกเกอร์ อันนี้บิวนี้ผมใช้เป็น Black Kiss Knight นะครับใส่เบล4นะครับแล้วก็ Day 1ปึ๊บปึ๊บ สุดยอด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยากเพิ่มหรือลด <laughs> ไม่ใช่ อยากเพิ่มส่วนไหนนะครับ เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไปได้คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ